สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จะมีวิธีการทำโคสลอว์นะคะ หรือสลัดกะหล่ำปลีนั่นเองที่เราเคยทานตามร้านไก่ทอดดังๆกันนะคะ ซึ่งเขาค่อนข้างราคาแพงค่ะ แล้วได้นิดเดียวด้วย วันนี้ทำทานเองกันที่บ้านเลยค่ะ ได้กะละมังใหญ่ๆ แล้วรสชาติอร่อยมากๆด้วยนะคะ หรือหากใครจะทำปาร์ตี้บาร์บีคิวกันนะคะ สามารถทำเป็นเครื่องเคียงหรือใส่ในเบอร์เกอร์ก็อร่อยมากมายค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวแทนก็ได้นะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ชิมรสชาตินะคะ แล้วปรับแต่งรสชาติได้ตามที่เราชอบค่ะ ขนาดของกะหล่ำก็เช่นกันนะคะ หากใครต้องการให้เล็กกว่านี้ก็ซอยให้เขาสั้นๆกว่านี้ได้ค่ะ จูเลือกที่จะใช้เป็นกะหล่ำสีม่วงหรือกะหล่ำแดงร่วมด้วยนะคะ เพื่อสีสันสวยงามด้วยค่ะ น้ำสลัดที่เราได้เตรียมไว้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ราดด้านบนของผักที่เราได้หั่นไว้ค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะคะ หากใครต้องการปริมาณที่มากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มปริมาณสูตรลงไปได้นะคะ วันนี้ขอทำแยกเป็น2ถ้วยนะคะ เพราะว่าอีกถ้วยหนึ่งจะใส่หัวหอมค่ะ อีกถ้วยหนึ่งไม่ใส่นะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ แนะนำให้แช่ตู้เย็นก่อนเสิร์ฟนะคะ เขาจะมีความเย็นและอร่อยมากกว่าด้วยค่ะ เสร็จทั้ง2แบบแล้วนะคะ ตอนนี้มาชิมรสชาติกันหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง ถ้วยนี้คือเป็นถ้วยที่มีหัวหอมนะคะ รสชาติจะเข้มข้นอร่อยมากๆเลยนะคะ มีความเปรี้ยวหวานลงตัวเลยค่ะ มีความเผ็ดเล็กๆจากหัวหอมด้วยนะคะ ส่วนถ้วยนี้จะไม่มีหัวหอมนะคะ เขาก็จะมีความเข้มข้นอร่อยมากๆเลยค่ะ ขอแนะนำเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ อร่อยและประหยัดทำทานเองที่บ้านได้แบบสบายเลยนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยค่ะ วันนี้ขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ